หากคุณกำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะต้องบอกว่าในช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ต้อง แสดงความยินดีด้วยนะคะว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างมีความ อ่อนหวานมีความหวานให้กับชีวิตเติมเต็มสิ่งดีๆให้กับชีวิตมากๆแต่สิ่งหนึ่งค่ะและอยากจะบอกกับทุกคนว่า สิ่งหนึ่งที่เรานั้นจะต้องค่อยๆประคองความรักนั้นเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งสิ่งตอนนี้ที่เรากำลังจะพบเจอนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรานั้นจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการที่เรานั้น จะใช้ความรักอย่างไรให้มีความสุขที่สุดเพราะในทุกๆคนนั้นเกิดมาแล้วล้วนไม่จากเป็นก็จากตายแต่สิ่งหนึ่งก็คือในระหว่างทางที่เรามีความรักอยู่นั้นในระหว่างทางที่เรามีกันและกันอยู่นั้น ตอนนี้สิ่งที่เรานั้นจะต้องระมัดระวังและสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้นั่นคือการเป็นคนรักอย่างไรที่ดีการเป็นคนรักอย่างไรที่เห็นคุณค่าของคนที่คุณรักนั่นเองค่ะเพราะในช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคนสองคนแต่แน่นอนค่ะว่าความรักนั้นมันไม่ได้สวยงามสักขนาดนั้นในแต่ละวันมีเรื่องที่ทำให้เรานั้นจะต้องมีการมานั่งจับเข่าคุยมีเรื่องของการที่เราจะต้องมานั่งพูดจาเคลียร์กันในหลายๆเรื่องฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เรานั้นเปิดอกคุยกันค่ะมีอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้เนี่ยให้หันหน้ามาคุยกันแล้วก็เป็นตัวของตัวเองให้แต่ละคนนั้นเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพราะถ้าหากว่าเรานั้น กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองและไม่ปิดบังในเรื่องสิ่งที่เรานั้นเป็นกังวลหรือการที่เราเก็บความลับเอาไว้อะไรนั้นก็แล้วแต่สิ่งนี้มันจะเป็นชนวนที่ทำให้เกิดความพลัดพรากจากกันได้เกิดการสูญเสียซึ่งกันและกันได้ฉะนั้นถ้าหากว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรักอยู่ ถ้าหากว่าคุณมีความลับ อย่าปล่อยให้ความลับนั้นตายไปกับตัวเราค่ะมีอะไรก็แล้วแต่ค่อยๆพูดคุยกันค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และรักกันด้วยเหตุและผลนะคะเพราะทุกอย่างมีเวลาของมันจำกัดเห็นความรักของเราให้สวยงามเสมอเหมือนเป็นวันแรกที่เราได้เจอกันแค่นี้ความรักของคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ในวันนี้อย่างแน่นอนค่ะถ้าหากว่าคุณมีความรักที่ดีอยู่แล้วยินดีด้วยค่ะระมัดระวังและเดินจับมือกันไปด้วยความเข้าใจนะคะ